วันนี้อยู่กับผมโนมิ Channel ผมลาครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็ผู้สาวนะครับเมื่อกี้ก็ผู้สาวนะ เดี๋ยวครับเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับ พอดีตอนนี้ก็ประมาณเวลาเท่าไหร่นะ เวลาน่าจะประมาณ6 16 18นาฬิกามั้ง น่าจะ6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ น่าจะ6 โมงกว่าๆแล้วก็ไปเรื่อยนะครับ วันว่างๆเราไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตะวันตกกำลังจะลับฟ้านะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม ก็ไม่มีจุดหมายนะครับ ว่าที่จะไปที่ไหนเราก็ไปเรื่อยๆกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วโอ้โหโอ้โหดูครับบรรยากาศอย่างแจ่มเนี่ย ครับบรรยากาศโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะครับ โอ้โหตกหลุม ครับบรรยากาศเฟี้ยวมากเลยนะครับบรรยากาศถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศด้านหลัง เหมือนฝนจะตกนะครับมันเป็นครึมๆนะครับ แต่ด้านหน้าเรายังว่างๆนะเราก็ไปเรื่อยๆกันเลยนะครับ จะไปถึงไหนก็ไม่รู้นะผมเราก็ไปเรื่อยๆนะ เหมือนโชเฟอร์เราจะอยู่รถ ยังไงฮะโชเฟอร์ กลับครับ ไม่มีที่หมายแล้วก็กลับครับโอ้โหสับยกไปหนึ่งที ปวดแขนยังวะ เดี๋ยวโอ้โหเยอะตกรถครับผมเยอะตกรถ ดูครับด้านบนครับเหมือนครึ้มๆนะครับ นี่เป็นโซเฟอร์ของเรานะครับโซเฟอร์นายขับรถนะครับ โอ้โหทางนี้ โคตรไปสบายนะทางนี้สบายจัดเลย โอ้โหทางนี้แม่งโคตรสบายเลยนะ นี่จะเป็นสระนะครับสระ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับ พอดีว่าใช้มือจับนะ ยังไม่ได้ ซื้อตัวจับกล้องมานะครับ ปวดแขนจังวะ ทุ่งนา ทุ่งนาข้าวเหมือนจะป่งนะข้าวป่งนะ ข้าวป่ง นะครับตะวันละฟ้า อากาศถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้โชเฟอร์นี่บิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับ โอ้ จะ ตกถนนลงไรนา เนี่ยก็จะเป็นทางไปไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าโชเฟอร์จะพามั่วไปไหนนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ โชเฟอร์จะไปไหนเนี่ย โอ้ดูอากาศด้านโน้นครับ อากาศด้านโน้นโอ้โหอย่างแจ่ม อย่างแจ่มน่ากลัวมากๆเลยนะครับ โชเฟอร์เราจะพาไปไหนก็ ต้องลุ้นเอาอะครับ หรือว่าจะขี่รถ รอบตำบลหรือเปล่า โอ้โห นะครับ โชเฟอร์ขับรถอย่างเฟี้ยว เข้าโค้งไปหนึ่งทีอ่ะเข้าโค้งไปหนึ่งทีป๊าบ เข้าโค้งถนนอย่างเฟี้ยวนะโอ้โห ฟ้าเลี่ยมครับฟ้าเลี่ยม ฟ้าเลี่ยมหรือฟ้าแลบนั่นแหละ เนี่ยเมื่อกี้นะอยู่ประมาณนั้นนะ ฟ้าเลี่ยมนะฟ้าเลี่ยมฟ้าแลบ ดูด้านหน้าเหมือนจะมีคนหรือเปล่า คนมาทำอะไรรู้หว่านข้าวหรือเปล่าครับ คนน่าจะประมาณแบบว่ามาบาดข้าวนะ ดูครับดู โอ้ ยังไงยังไง ดูเรื่อยๆฮะอันนี้รถกระบะหนึ่งคันฮะ และมีคนกำลังหว่านข้าวจริงๆฮะหว่านข้าวจริงๆด้วย นะหว่านข้าวจริง นั่นก็จะเป็นบ้านคนนะ มีหลังคาด้วย โอ้โหเข้าโค้งเข้าโค้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหซูเปอร์แล้วโอ้ หักโค้งหักศอก หักศอกถนนเละ โอเคครับเรื่อยๆฮะเรื่อยๆ โอ้ด้านนี้วิวอย่างได้นะครับวิวอย่างได้เลย โอ้โหโอ้โหทำไมรถตกหลุมทำไม ไอ้นี่จังวะ มีแต่พวกรอยพวกรถไถนะครับ รอยพวกรถไถเต็มเลย ดูดิ รอยพวกรถไถอ่ะ มัน ตะเทือนไง กระตุ้นกระตุ้นไง นะครับอย่างนาล้างนี่ก็เป็นบ้านคนนะบ้านคน ได้แบบว่า เนี่ยมีเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเอา ไปเรื่อยๆอ่ะ โชเฟอร์ใจร้อนนะโชเฟอร์ใจร้อนครับ โอ้โหอย่างซิ่งฮะอย่างซิ่งฮะโชเฟอร์ครั้งนี้ซิ่งมากๆนี่ก็เป็นบ้านคนนะบ้านคนนะโอ้โหโชเฟอร์อย่างซิ่งครับโอ้โหดูครับดู โอ้โห โอ้โชเฟอร์แม่งอยากซิ่งเอาดูยังไงครับโชเฟอร์ โอ้โห ลมเข้าจะจัดเลยฮะจังหวะนี้ อาจจะมีคำหยาบหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวพูดผิดอะไร เดี๋ยวโชเฟอร์จะไปด้านไหนครับโชเฟอร์ออกไปด้านซ้ายครับ ซ้ายครับซ้าย โชเฟอร์ ไปนะครับโอ้โห โอ้ ปวดแขนมากตอนนี้ เนี่ยโอ้โหนี่ก็เป็นบ้านนะมีรถไหมไม่มีรถนะ ไปครับ โชเฟอร์ซิ่งฮะจังหวะนี้โชเฟอร์ซิ่งเอา โอ้เอาไงครับโชเฟอร์โอ้โหบิดอย่างหนักครับโชเฟอร์จังหวะนี้บิดหนักมากๆครับผม หลบนะสุนัขหลบนะถ้าไม่อยาก เป็นผีหมาเข้าถนน นะโชเฟอร์โอ้โหจังหวะนี้อย่างรวดเร็วฮะวิ่งเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้นะครับต้องคอยลุ้นเอา โชเฟอร์โอ้โหไปแล้วครับโอ้โหโชเฟอร์อย่างซิ่งฮะ แล้ว โชเฟอร์ซิ่งมากเจอรถด้านหน้าจะว่ายังไงครับโชเฟอร์ เจอรถด้านหน้าผม โอ้โหโอ้โหโชเฟอร์ซิ่งมากครับผม <laughs> แล้วโอ้โหโชเฟอร์ผ่อนไปหนึ่งทีเจอถนนเละๆไม่ผ่อนก็อยากเป็นผีใจ นะครับ โอ้โหโอ้โหหลุมใหญ่นะลูกพี่ เนี่ยผมเอาไปแล้วผม ตอนนี้จังหวะนี้ ปืนไปแล้วผม ครับโอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะโอ้โห ไปครับ ถนนนี้ยัง วิ่งไม่ได้ครับยังวิ่งแรงไม่ได้นะผม วันนี้นี่ไงถนนไม่ดีมีหลุมเยอะ ต้อง มีรถด้านหน้าครับ รถมอเตอร์ไซค์กับรถไอ้นี่ครับ มีรถไอ้นี่ครับ ใช่ไอ้เนี่ยโอ้โห ไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงอ่ะโอ้ไปแล้ว ชี้ไปจังหวะนึงปืนไปแล้วผม มีหลุมด้านหน้าครับถนนค่อนข้างที่จะเละจะพังครับ จังหวะนี้มีด้านหน้าผมด้านหน้าเขาเราทำอะไรไม่รู้เราจะอัดไปอย่างเดี ยวโอ้โหอย่างเปรี้ยวบารมีรัวๆ โอ้โห ไหนเข้าโค้งครับมีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับว่างๆไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวอันนี้มีเด็กครับมีเด็กข้างทางครับผมมีเด็กข้างทาง ไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ ขออยู่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ